ขายหม่าล่าในราคาหนึ่งบาท
ตามลุงน้อยมา
ลูกค้าคนแรกมาแล้ว ป้าคะกินไหมคะบาทเท่านั้นค่ะคนลูกค้ามา ไฟลุกโชว์ลูกค้าไปหนึ่งที Hi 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 ทุกคนคะซัมเมอร์ปีนี้นะคะใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะแล้วเราเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะอยู่กับครอบครัวและคือช่วงนี้นะคะมาม้าเนี่ยกับลุงน้อยเนี่ยก็บ่นว่าอยากจะออกไปไหนสักที่หนึ่งโบก็เลยจัดให้โบนะคะขอพาม้ากับลุงน้อยนะคะไปช้อปปิ้งที่โลตัสกันซะหน่อยนะคะเพียงแค่เรามีสินค้าของโลตัสนะคะก็เหมือนได้ออกไปเที่ยวข้างนอก โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ
อ่ะคือไม่เข้าใจเลยเปิดคลิปกลางแดดทำไมเราก็ไม่รู้
คือต้องบอกก่อนนะคะว่าวันนี้เราเนี่ยไม่ได้ไปช้อปปิ้งอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเราจะซื้อของที่โลตัสด้วย
เพื่อที่จะมาขายหม่าล่าในวันนี้นะคะวันนี้นะคะบอกเลยว่าต้อนรับปีใหม่นะเราอยากให้ทุกคนมีความสุขกับเราด้วยโดยการ
ที่เราจะคืนกำไรให้ทุกคนค่ะเราจะขายหม่าล่าในราคา หนึ่งบาทเท่านั้น
ไม้ละยี่สิบไม้ละสิบบาทเนี่ยก็ถือว่าถูกแล้วนะคะ
ตัวนี้เราไม่ขายค่ะราคานั้นเราจะขายแค่หนึ่งบาทเท่านั้นบอกเลยว่าคืนกำไรให้ทุกคนคืนจริงๆพูดว่าคืนก็คือคืนจริงๆเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งที่ โลตัสโลตัสกันก่อนนะคะทุกคน ทุกคนโบจะบอกว่าครั้งที่แล้วใช่ไหมมาไม่ยอมให้โบขายตัวแมลงในหมู่บ้านแต่ว่าวันนี้ทุกคนเราไม่ได้มาซื้อของทำหม่าล่าอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเราเดินมาแล้วเราเห็นนี่ทุกคนสุขติดบ้านคุ้มสนุกมันกว่าเดิมจะบอกว่าเขามีแคมเปญต้อนรับซัมเมอร์นะคะสำหรับโลตัสเราจะมาดูว่าในวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่ร่วมกับโลตัสนะคะทุกคนคือของเยอะมากๆเดี๋ยวพาไปดูทีละโซนเลยฮะไป
มาตามลุงน้อยมา
เราจะบอกว่าใกล้ช่วงเทศกาลสงกรานต์เข้ามาแล้วคือเราจะพลาดกันไม่ได้ถูกไหม เราจะพลาดกันไม่ได้ถูกไหมคะลุงน้อย
จ้า
เราต้องช็อป
เพราะว่าโลตัสนะคะเขาขายสินค้าซัมเมอร์สงกรานต์มาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยทั้งครบและคุ้มมาก
ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนมากแค่ไหน
เพียงแค่มีสินค้าช่วงซัมเมอร์นี้
คุณก็จะไม่ร้อนอีกต่อไป ทุกคนคือเราสามารถช็อปกับครอบครัวได้อย่างสนุกสุดมันเลยนะเย็นสบายหายห่วงที่โลตัสนะคะทุกคน ทุกคนคะเดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มจากโซนขนมเครื่องดื่มก่อนนะคะเพราะว่าเขาอยู่ตรงข้างหน้าแล้วล่ะค่ะปะ ปะค่ะคุณแม่
ได้เลย
โซนนี้มีโปรก็คือมีทั้งโปรลดราคาแล้วก็มีทั้งโปรหนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะสนใจ
เป็นไงบ้างลุงน้อยหนึ่งแถมหนึ่ง
ดีมาก
ดีมาก
ชอบชอบเลยอ่ะ
เพื่อนมากันนะ
งั้นวันนี้เราขอหยิบกลับบ้านเลยนะคะเราขอช็อปเลย
ใช่
จ่ายตังค์ที่ไหน
ก็คือจ่ายตังค์เดี๋ยวลุงน้อยเลี้ยง
หนึ่งสามหนึ่ง
โอ้
ลุงน้อยหยิบเลยฮะจะหยิบไปให้สาวๆก็ได้
เฮ้ย ไม่ต้องจ่าย
และที่สำคัญค่ะทุกคนมีโซนสำหรับลูกหลานในบ้านเราอย่างอย่างบ้านเราก็คือมีน้องบีบี
น้องบีบีใช่
ฝากพีบีเนาะ
ใช่เราซื้อฝากบีบีคือจะเป็นพวกห่วงยางเป็นพวกนั่นแหละนี่
ของเล่นเด็กๆเยอะแยะเลย
ของเล่นเยอะมากเลยเราจะ ให้หลาน ราคาดีมากแม่เจ้าห่วงยางก็ราคาดีๆ ปะ ไปต่อ
ต่อไปจะเป็นโซนของใช้ในห้องน้ำค่ะ
มีอะไรบ้างคะคุณนกน้อย
สารพัดเลยเพื่อนๆ
<laughs> เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตให้ดูคือมีเยอะมากๆจะบอกว่าเขามีทั้งโปรลดราคาและหนึ่งแถม
หนึ่ง หอม
ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง
ใช่ หอมมากเลย
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
ใช่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งและต่อไปนะคะบ้านเราผมสวยยืนหนึ่งค่ะทุกคนอันนี้เป็นโปรผมสวยยืนหนึ่งเป๊ะปังรับซัมเมอร์เหมาะสำหรับผมนกน้อยนกน้อยบอกเดี๋ยวเราจะไปดูโซนต่อไปคือเราต้องรีบหน่อยนะเพราะว่า เกือบเกือบทั้งหมดอะทุกคนที่จัดโปรอะปะทุกคนคะและตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่โซนเสื้อฮาวายค่ะทุกคนเป็นเสื้อสงกรานต์นะคะเดี๋ยวเราจะมาซื้อให้ลุงน้อยกลับมาคนละตัวค่ะเอาไว้ใส่ในช่วงสงกรานต์นี้ปะอ่ะลุงน้อยหยิบสักตัวหนึ่งลุงน้อยเอานี้ไหม
จะต้องดูผิวลุงก่อน เพื่อนๆได้ไหม
ได้
ได้ไหม
ใส่อะไรก็หล่อดูนะ ได้
สวยมากชอบชอบ
โซนนี้จะโซนนี้จะอยู่นานเป็นพิเศษ นี่อันนี้ซื้อให้บีบีเดี๋ยวเราซื้อให้บีบี และนี่คือโซนเครื่องใช้ไฟฟ้า
โซนเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ
จะบอกว่าเยอะมากคือหน้าร้อนแบบนี้นะทุกคนเครื่องใช้ไฟฟ้าจัดโปรหนักมากๆรีบมาช็อปกันนะคะทุกคนทุกคนคือช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะเราแบบคือหน้าร้อนอะเนาะเราก็อยากได้อะไรมาคลายร้อนอะเนาะน่าจะต้องเป็นของหวานไหมของหวานคือ
มะม่วง
ใช่เราอยากกินมะม่วง
น่าน่าทานมาก
ยังไม่แพงเลยนะ
ทุกคนดู
เลย
โลละ หกสิบเก้าบาท
มะม่วงเยอะมากแบบเยอะมากแล้วคือรู้รู้ป่าวว่าทุกอันอะ สวยมาก
น่าซื้อมาก
สวยมากๆ เอางี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการซื้อมะม่วงตรงนี้นะคะกลับไปฝากที่บ้านด้วยแล้วก็เอาไปทานกันด้วย
กินมากเลย
ในช่วงซัมเมอร์นี้
ทำยังไงถึงได้เหลือง
ป่ะ
แต่ทำไมมันถึงได้สีสวยขนาดนี้
อ่ะหยิบเลยค่ะ แล้วมีน้ำจิ้มน้ำปลาหวานด้วย
ใช่
ฉันบอกเลยว่า เปรี้ยวปากมากตอนนี้จัดเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะขอตัวไปช้อปปิ้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อของไปทำหม่าล่ากันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคนไปค่ะ
เฟิร์นค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่ง
น่าทานอันนี้อร่อย
ทุกคนคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับไปที่บ้านเลยนะคะเดี๋ยวเราจะกลับไปทำหม่าล่านะคะเตรียมตัวที่จะขายในเย็นนี้นะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะนกน้อย Little Bird และนี่คือของของเราเดี๋ยวเราจะทำเขาให้กลายเป็นหม่าล่าให้กลายเป็นหม่าล่าแบบนี้ ปิ้ง นี่
มันกู
บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากเลยค่ะทุกคนดูกุ้งค่ะกุ้งเป็นตัวเลยนะคะของเขาสดมากเลยนะคะที่โลตัสเนี่ย ลูกค้าคนแรกมาแล้วโอ้โหป้าคะแป๊บหนึ่งนะคะพอดีหนูยังไม่พร้อมร้านคือร้านหนูยังไม่เปิด
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ค่ะป้าป้าต้องเลือกเอาแค่อันเดียวไออันเนี้ย
เออป้าก็มอง <laughs> ว่าทำไมมันหนาหนา
นี่มาแล้วลูกค้าคนแรกของเรา แต่ว่าเตาเรายังไม่พร้อมเลยนะแต่ลูกค้ามาแล้ว
เออไม่เป็นไรเลือกไว้ก่อนลูก
เย่แซลมอนเลยป้าไม้ละบาทเท่านั้น
อืม
ไม้ละบาทเหรอป้าหาได้ที่ไหน
ขายไม้ละบาทจะมีได้ได้อะ
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูได้อะไรขึ้นมาเหมือนกันนะไม้ละบาท
นี่อะไร
แต่หนูอยากทำ
เราก็ยัง
ไก่
หยิบเลยค่ะป้าเอาเผ็ดไม่เผ็ดบอกหนูได้
ไม่เผ็ดนะป้ากินไม่เผ็ดอืม
ได้เลยค่ะไม่เผ็ดอ่ะทั้งหมดนี่สิบบาทพอ
ฮะ
ไม่ถึงอีก
ไม้ละบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะสิบบาทพอดีค่ะ
โอ้โห
สิบบาทเองป้ามีเหรียญสิบไหมคะ
ไม่มีสิอ่ะเอามายี่สิบแล้วกัน
ไม่เอาหนูไม่เอา
ไม่เอาเอายี่สิบยี่สิบ
อ่ะมา
เราเอากระป๋องมาใส่ตังค์
มาของสิบบาทค่ะ ประเดิมนะคะประเดิมนี่ประเดิม
อืม
นี่เฮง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 
อ่ะ อืม
ป้าคะกินไหมคะตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังทำ เรียกได้ว่าเป็นเมนูนะคะเดี๋ยวเราจะทำการแต่งรูปที่เราถ่ายนะคะ และโพสต์ลงไลน์หมู่บ้าน
บอกเลยว่าเลือกหน้าบ้านก็ได้หรือว่าจะสั่งให้ไปส่งก็ได้ไปส่งที่เลย
ไม้ละบาทไม่คิดค่ารถ บาทเท่านั้นค่ะ ไม้ละบาทค่ะค่ะซื้อไม่ได้นะคะ
ใช่
สมัยนี้เศรษฐกิจแบบนี้
ป้าเลือกเลย
เลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะย่างให้ค่ะ
เดี๋ยวจะลงหมู่บ้านไง
ไม้ละบาทเท่านั้นเลยนะคะ เลือกได้เลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าใส่อี face shield เนี้ยมึนมากเลยมึนมากเลย
หนูมองไม่เห็นเลยค่ะ
มองไม่เห็นพี่เลยเหรอ
ใช่
ตอนนี้นะคะเหนื่อยมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเอาหม่าล่าไปส่งคุณป้ากันนะคะหม่าล่าของคุณป้าอยู่ในนี้ ทั้งหมด มามาเร็ว หุยลูกค้ามาแล้วว่ะ เดี๋ยวคนลูกค้ามา
ไม่โบให้เขาสั่งเอาไว้ อันนี้ป้าไปก่อนละกัน ไม่เป็นไรป้าไปก่อน
หุยลูกค้ามาเต็มเลยทุกคนทุกคนลูกค้ามาแล้วโมติดกล้องโม ลูกค้าลูกค้าคะยังไม่ได้ย่างกันเลยค่ะ
มาเลือกไว้ก่อน
ได้เลย
เอาทุกอย่างเลยเนาะ
ได้เลยค่ะหยิบเลยค่ะ
เดี๋ยวไปบอกที่สวนเนาะว่า
ไม้ละบาทค่ะเป็นเป็นร้านลับบอกว่าเป็นร้านลับค่ะ
จ้าเอาทุกอย่าง
ไม่ได้ขายกันบ่อยๆนะคะใครใครจะย่างเองบอกนะคะเดี๋ยวลดให้
ก็แย่ ย่าก็ใส่กระป๋องไว้เด็ก
ใครย่างเองเหลือไม้ห้าสิบตังค์
สองไม้บาท
ไม่ไหวแล้ว
ได้
ได้หยิบเลย
ไม่รู้จะถูก
หยิบเลย
มีคนไปห้าสิบตังค์ไป
ป้าจะได้ขายให้นั่นด้วย
โอ้โหนี่ยังไม่ได้ลงไลน์กลุ่มหมู่บ้านนะมะ
อะไรกลุ่มมาต่อคิวแล้วแหละเนาะเนาะต่อแถว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบบาทค่ะนี้
เปิดร้านลูกค้าเต็มเลย
ป้าเร็วแล้ว
ลูกค้าเต็ม
หม่าล่าใครอ่ะ
น้ำจิ้มยังไม่ได้เลยลูก
นี่เจ้าของหม่าล่านะเนี่ย
ยังไม่ได้ลงลายนะ
น้ำจิ้มน้ำ
ฮะ
ยังไม่ลงลาย
จิ้มยังไม่ได้
ป้าสวัสดีครับ
อ๋อไม่อันนี้คือเป็นอย่างนี้เลยค่ะป้า
มามามาเดี๋ยวทำให้หม่าล่านะทุกคนยี่ห้อตัวเฮียนะของเฮียเองนะครับก็
สองแล้วเหรอ
ขวดหนึ่งจะประกอบด้วย
โตโตแล้วเหรอ
นี่ฮะผงหม่าล่าแล้วก็
อันนี้ของใคร
ซอสปิ้งย่างนะครับ
นี่ของพี่เขาจะเสร็จแล้วค่ะ
ไม่แพงทุกคนลองอุดหนุนดูดูวันนี้เนี่ยน่ากินไหมเป็นไงเดี๋ยวทำให้ดูนี่
ร้อนมาก
นี่ครับอันนี้คือซอสปิ้งย่างทาก่อนปิ้ง
เร็วๆลูกค้ารออยู่
เอาเหรอ
อ๋อมันก็ตามไฟเนาะ
ใช่ค่ะว่าไฟมันค่อนข้าง
ไม่ผมว่านะไม่ควรใส่ฟอยล์คุณโบ
ถ้าไม่ใส่ฟอยล์อะหล่น
เดี๋ยวทำให้ดู
หมดเลย มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ เลือกได้เลยนะคะอันนี้ยังไม่ลงลายปุ๊บเลยนะคะทุกคน
เมื่อกี้ก็ไปโฆษณาแล้ว
เหรอคะ
ร้อยละ ไม้ละบาทครับร้อยไม้เหลือห้าสิบตังค์
แล้วคือไปโฆษณาในสวนในสวนมีคนเยอะไหมคะ
ในสวนก็มีแต่เด็ก
เอาเป็นร้านลับๆดีกว่าเอาเอาเป็นร้านลับๆที่แบบไม่ต้องโฆษณามากเดี๋ยวเขามาเอง
อ๋อ ได้ ก็คือไปขนาดโฆษณาแล้วมาคนเดียว ลูกค้ามาแล้วสวัสดีค่ะ
ไม้ละเท่าไหร่คะ
ไม้ละบาทค่ะเลือกได้เลยนะคะถ้าเอาไปยิ่ง
ถ้าเอากลับบ้าน
เอาไปปิ้งเองเหลือห้าสิบสตางค์ค่ะ
ไม่ไม่
อ่าอันนี้คือเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะ เกิดขึ้น
มันไม่ฟอย หน้าร้อนเป็นอย่างนี้แหละพี่ป้า
ใช่ มันร้อน
หน้าร้อนมันจะเป็นอย่างนี้
ไฟลุกโชว์ลูกค้าไปหนึ่งที
แบบมีเดียมมีเดียมนะครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับป้า
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้ย
ป้าเอ้ย
สวัสดีค่ะ เลือกได้เลยนะคะ
เอาอะไรครับเลือกได้เลยครับ
คุณลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ ไม้ละบาททุกทุกอันเลยค่ะ
ได้กลิ่นมาตามกลิ่นนะ
โอ้มาตามกลิ่นเหรอคะ เลือกได้เลยนะคะ ทุกคนคะโบจะบอกว่าวันนี้นะคะ บอกเลยว่า happy มากๆ เมื่อกี้ก็คือพาลุงน้อยกับมาม้าเนี่ยไปเที่ยวที่โลตัสจะบอกว่าซัมเมอร์นี้เราอยู่บ้านแล้วเราไม่ได้ออกไปไหนใช่ไหมจะบอกว่าการที่ไปโลตัสเนี่ยสะดวกคุ้มปลอดภัยทุกอย่างคือ perfect หมดเลย แล้วก็ของที่ซื้อมาในวันนี้สดมากๆ แล้วก็ไปดับคลายความร้อนที่โลตัสนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนไกลเลยนะคะ ทุกคนสุขติดบ้านคุ้มสนุกมันกว่าเดิมค่ะทุกคนอย่าลืมไปช้อปปิ้งที่โลตัสกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณของวันนี้สดๆนะคะ จากโลตัสด้วยนะคะ บ๊ายบายคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะคลิปนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆที่หัวบินนะคะ แล้วก็ สปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ มีอะไรนะเนี่ย <laughs> อะไร
หม่าล่าตัวเฮียนี่คือเป็นพริกของหมาพริกหม่าล่าอันนี้เป็นซอสปิ้งย่างคือทามาแล้วเป็นแบบเนี้ยอ่ะดูก่อน
โอ้นี่ไง
อยู่บ้านก็ปิ้งกินได้นะฮะราคาแพงขึ้นไลน์แอดนะครับช่องทางการสั่งซื้อนะฮะแอดตัวเฮียนะครับลองสั่งมาดู
ไม่อันนี้ทีหลังไม่ต้องดึง แล้วก็ขอขอบคุณ
ไอ้โบไอ้เหี้ยไม่
ลูกขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ที่มาอุดหนุนกันในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เหี้ยเหี้ยมาก
บ๊ายบาย
ค่ะวันนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือกำไรที่เราได้ในวันนี้นะคะ รวมกับทุนด้วยนะคะ <laughs> ก็เป็นประมาณสองร้อยกว่าบาทก็โอเคถือว่าคนในหมู่บ้านได้มีความสุขแล้วก็ถือว่าสร้างสีสันนะคะคลายเครียดในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ